ที่จะต้องมีการลืม คือถ้าเราไม่ลืมนี่นะคะ เราจะอยู่โลกนี้เนี่ยไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อแม้อันหนึ่ง ข้อแม้อันหนึ่งเนี่ยของโลกนี้ คือตรงนี้อาจารย์เนี่ยไม่รู้ว่าโลกอื่นเนี่ยมันเป็นยังไง ตรงอาจารย์ไม่มีความทรงจำ แต่ในจักรวาลอันนี้เนี่ยเขารู้ดีกันว่าโลกนี้ เป็นโรงเรียน หรือเป็นเวทีละครที่จะต้องมาเล่นบทบาทที่ยากที่สุด ที่มันยากที่สุด แต่ถ้าใครเนี่ยเล่นละครพวกนี้มาเรียนตรงนี้แล้วก็สอบผ่านได้ การพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณจะก้าวหน้าแบบกระโดดเลยล่ะ แบบกระโดดเลยตามที่คุณคริสเตียนเนี่ยเล่านะคะว่ามันเหมือนกับว่าเรากำลังใส่ไอ้เสื้อเกราะที่มันหนานะคะหรือใส่ชุดของมนุษย์ต่างดาวก็ไม่ใช่ ของยานอวกาศนะคะที่มันเทอะทะแล้วก็ต้องพยายามใช้ชีวิตอะไรต้องเดินต้องอะไรต่ออะไรมันยากมากเลยคือคุณจะต้องฝืนทำอะไรต่ออะไรทุกอย่างแต่ถ้าคุณทำได้สอบผ่าน นะคะเมื่อคุณถอดเกราะอันนี้ออกมาคุณจะเบาโหยงขึ้นอีกเยอะเลยคือหมายความว่าจิตวิญญาณของคุณจะได้รับการพัฒนาเนี่ยแบบเยอะมากเลยสูงมากคือมันสามารถล้างกรรมอะไรต่ออะไรเก่าๆเนี่ยนะคะได้แบบเป็นกุลุตกุลุตเลย ถ้าคุณทำผ่าน ถ้าคุณทำผ่านฉะนั้น ข้อแม้อันหนึ่งเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องลืม นะคะฉะนั้นเหตุผลของการลืมเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะคะสามารถที่จะใช้ชีวิตเพื่อที่จะล้างกรรมเก่าพวกนี้เนี่ยได้ดี ได้ดีเพราะว่าถ้าคุณจำได้ถ้าคุณจำเนี่ยสวรรค์เนี่ยได้ ไม่มีใครอยากอยู่หรอก ไม่มีใครอยากอยู่โลกนี้แน่นอนแต่ละคนต้องกลับเหมือนกับที่คริสเตียนเนี่ยกลับไปเนี่ยลงมาครรภ์มารดาเนี่ยโหยังไม่ทันถึง5 นาทีนะก็ทุบกระจกแตกกลับบ้านดีกว่าไม่มี คือถ้าคุณจำได้เนี่ยคุณจะไม่มีใครอยากอยู่ฉะนั้นพวก near death experience ทั้งหลายอ่ะ พวกคนที่ตายไปแต่ยังไม่ได้ตายจริงเนี่ยนะคะพอ ไปสัมผัสอันนั้นแล้วบอกว่าโอ้ยังไม่ใช่ถึงเวลาเธอเนี่ยต้องกลับมาก่อนไม่มีใครอยากกลับคนที่กลับมาเนี่ยมีแค่คนที่เรียกว่าอยากที่จะกลับมีแค่ 5% แล้วส่วนมากมีลูกเล็กคิดว่าเราจะต้องมารับผิดชอบงานของตัวเองแต่ส่วนมากก็ไม่อยากกลับอย่าผลักฉันกลับไม่เอา ฉะนั้นนี่คือสาเหตุหนึ่งจะต้องลืม นะคะเพื่อเราจะได้โฟกัสเนี่ยได้ โฟกัสเนี่ยงานในชีวิตประจำวันได้เนี่ยดูแลสามีดูแลลูกรับผิดชอบต่อการงานใดได้เพราะถ้าเธอยังมีความทรงจำอันนั้นเธอก็จะ ใช้ชีวิตต่อไม่ได้เลยล่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะต้องคิดถึงบ้านแบบสุดๆเลย คิดถึงบ้านแบบสุดๆเลยอ่ะที่ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตเนี่ยต่อเนี่ยได้ นะคะ คิดถึงบ้านแบบสุดๆแล้วก็ ฉะนั้น ต้องให้ลืมเพื่อที่จะได้นะคะไม่คิดถึงบ้าน เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยโยนให้ลูกปัดเนี่ยลูกปัดมีอะไรที่จะเติมให้อาจารย์ไหมเติม